ไปจนเนาะ
อิหยัง
จังว่าเป็นแห้งครับ ห่วยห่วย
หืม อิหยังอ่ะ
อยู่ขาคน
เฮ้ย
เออ
อืม
ปลาหยัง
คือเหี้ยง
ไปจนครับ
โอ้
โอ้
โอ
ยจนบ่
้
ไปจนคือเหี้ยงแท้
คือไงฮะมันปลาคอบ่
นี่เดียว
อืม
อ่า
เพิ่งดู
โอ้ครับ
อยู่แล้วโอ้แม่นอีหลี
อ๋ออีจนใหญ่
จนใหญ่
ตัวใหญ่อ่ะอีจน
ครับ
นี่สันถือว่าใหญ่อยู่
หาผมดู
โอ้
ปลาตอง
โอ้ปลา
โอ้สอง
สอง
ตอง
เลยบ่
ตัวเลย
ตองแนบ
ปลาอยู่ทั้งตัวใบบัวปิดไม่มิด
นี่มีบ่
นี่บ่ล่ะ
จะเอ๋
โอ้คุณนะ
โอ้ ปลาขี้เดือด
ที่เดือดเว้ย
อืม
น้ำหลุดมือ
นี่ทั้งคุณนะโอ้ปลาตอง
ลงเลยดู โอ้ปะตอง
อืมปลาตอง
โอ้ถ้ามันไปเลยกันดูกันดู เชื่อ
อุ๊บเฮ้ย
อืม
เอียง
ดูตีนปาบรถ
จนบ่
บูราครับโอ้
โอ้มันดูดตีน
โอ้
เอาอีกแล้ว แม่นบ่ตัวเดียวทั้งสอง ตัวดุบ่ หืมสกเกยไง
อืม
ตกใจหมดเลย
อืม
นี่ยังบ่โอ้สลิดนี่
อื
หาไปแล้ว
ม
อืม
ฟังครับฟ้องเอาทีละ
โอ้สิเป็นไง
อืม
เอียง
อย่าเอะไหม บอกว่าอย่าไป
บอก
ตกใจเบิด
เหยียบมันน่ะมึงเอาบ่มึงเอาบ่ดิ
ละเหลือเลยเอาไว้จงไว้เดี๋ยวฟ้อง
พอบ่
จะเอ๋เลยหุ่นไก่นี่วะ
เอาขอบความไปเลย
โอ้
โอ้
โห
ใส่โอ้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หืม ไหนล่ะ
ไหนล่ะนี่หันละ
เนี่ยไปกี่เดือนนี่
ไหนล่ะ
ไหนไปกี่เดือนบ่
เออ
เดินไงคุณ
โอ้ปลาขี้เดือดเลย
โอ้พี่ครับเพื่อน
ลองลอง
เออ
นอนอยู่พี่
คุณนั่นนั่นน่ะคุณน่ะ
โอ้ยปลาดุกปลาดุกได้ลูกปลาดุก
โอ้คือเขาปลาเถอะน้องบัด
โอ้
เขาปลานี่เลย
ปลาปลาตอง
ปลาไม่หลับบ่โอ้
นี่เดี๋ยว
โอ้สองเลยครับตัวนี้
โอ้ปลา
สาม
สาม
ปลาอีจุดหลายเนาะ
อีจนบ่
จ้า
อืม
เลื่อนๆเลย
สามตัวได้ตัวให้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียว
นี่เลยครับ
ไปใส่หมดละที
ครับเดี๋ยวปล่อยก่อนในคลองพี่ครับเว้ย
ใส่
โอ้เร็วเร็วเร็ว
โอ้นั่นนั่นนั่น
เร็วขนาด
ทั้งเร็วทั้งเฮียงเลย
ครับดู
วาย
นี่อย่างไรวะ
อิหยังอ่ะ
ใส่แง่ง
งู
เจอปลากระแยง
นี่เดี๋ยวตัวหนึ่งไอ้ยัน
โอ้ไป เอาแม่จับเร็ว
จะเอพุ่นน่ะ
นั่นน่ะ ปั๊บหลด เย้
ตัวหนึ่งข้างหลังของไอ้ยัน
โอ้พี่ครับนอนนี่รอยางพี่พอ
ใส่ คอบ่
พอ
พอบอกว่านี่เปลี่ยนแนววะ
คอ
อ่า
นี่เราอย่างเจ็ดแหงระบาด
พี่ครับเอาตัวนั้นก่อน
ใส่
เอาเลยเอาเลยอืมโอ้
อืม
เอาเอา
อืม
มาหลีอยู่นี่นั่นหลายเด้อ
นี่ มาหลีอยู่ผีแล้วหมด
ตัวหนึ่งไอ้ยัน
พี่ครับตัวนึง
อืม
พี่นอนเลยพี่
ใส่อีจนบ่
ปคอครับตัวนี้
คอนั่นนั่นนั่นน่ะ
โอ้โอ้โอ้ อืม
เออ
แง่แง่พี่พี่เป็นแง่นี่
อืม
อ่ะ
อ่า
อืม
จะเอ็นดู
ทำไมในรอรถเจ็ดแห่งอ่ะ
จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋ มีบ่มีบ่
นี่เจ็ดแห่ง
โอ้หนึ่ง อ้าวเมื่อนับตัวเดียวนะ
จะนับหนึ่งนะ
โอ้สองครับสอง
สองบ่
ไปยัง
พูดนะ
นี่เรารถ
ปะคอ
ชอบอ่ะ
เห็นบ่พูดนะ
เห็นอยู่อ่ะ
เห็นแล้ว
จับเลย
โอ้บ่แม่น
โอ้
อ๋อมันแห้งแท้เฮ้ยจนไง
ไปจน
โอ้จนไง
โอ้ โอ้
พูดนะเอ
อ
อ
โอ้ยืปลา
ม ว่าเป็นปลาคอ
อีจนใหญ่ เออ ตัวใหญ่เติบ
นี่ครับตัวนึงที่จนให้กัน
สามตัว
ดินแห้งเนี่ย
อืม
นึกว่าเป็นปลาคอ
น่ะอีจนอีก
อืม
เออ
ตัวนี้ครับ
อืมมันหรอบ่
เบิด เบิดครับตัวนี้
นั่นแหละบ่
พี่ซุ่มนี่
นี่ครับตัวหนึ่งครับสองตัว
โอ
จะเอ
ครับ
้พอลี่
อืม
จะเอ
อ่า
อืม
ได้จะเอ๋เพิ่นละบาทนี่
ทำไมยันเขาจงไว้เจ้าอยู่ดี
<laughs> จ้องไปเลย
ไอ้ยันตัวหนึ่งหางมันอยู่นี่
เฮ้ย เอาใส่
นี่นี่นี่
เอาก่อน
นี่เอาเอาเอาใบบัวมา
เอาเปิดจะเอแล้วแล้วตัวเดียว
ใช่ละ อืม
อืม
จะเอ๋นี่โอ้ยจะเอ๋
ไอ้ยัน
อืม
จะจะเอ
ไปหาเจ้าแล้วพี่
โอ้ยหัวหางนุ่งก็พอ
เนี่ยปลาดุก
ตบยางนี่
อ๋อถูกของแท้ไอ้ยันพี่น้อง
ใส่
ยังหุ้ยอยู่พี่น้อง
โอ
ปลาดุกบ่
ครั้บ
ป้
โอ้ดังแอบ
เออ
า
แอบเลย
อืม
คอยไปอยู่ครับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวบุกจะ จะเอา
จะไง
จะหางหยังบุนี่ครับ
โอ้
นี่ไง
หางหยังพูดล่ะเออ
หางปลาดุก
ยัง
เอา
บัวกัด
บัวบัวปักไว้เนี่ยมันยังปักยัง
โอ้ ตัวไงนะครับตัวนี้พูดล่ะ
บัว
อืมปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก
คุบรู้ว่ามันคุบคอ
ตบเลยดิ
โอ้ย
มีบ่รู้
จะเอจะเอ
เดี๋ยวเอ๋ดู
นะครับเดี๋ยว
ตรงนี้ละตรงนี้ละ
เห็นมันอยู่ไหมติ
ท่านเห็นอยู่ จะ ใบละตัวเอาหน้าบ่อะไรหรอก นี่บอกคนนี้ทั้งโน้นคือว่า
อ่ะ จะไปทั้งโขกเลย
น้ำไหลเด้ น้ำซึมซึม
นี่ครับมาแล้วมาแล้ว
นั่น
อืม
ลงมุน
อืมปลาดุกปลาดุก ช่วงนี้เราดูก่อน
ตอนนี้น้ำคู่กันน้ำแบบอยู่วะ บ่
โอ้พี่ครับบ่ต้อง
ใส่
โอ้
จะเลยคุณ
ใส่
เพิ่นนอนถ่า
ปาด
พูดล่ะ
บ่ต้องจ้าเลยวะ
บ่
อ๋อถูกไงบัตร
ปลาดุกใส่ปลาดุก
ปลาดุกบ่ปลาคอ
เทิงๆมันเป็นปลาดุก
โอ้ มันนอนถามันนอนถาอย่างนั้นละ
โอ้ปลาดุกใบบัวพิษ
ปลาคอกัน
อื
อือหือ
ม
บ่ต้องจ้าเจอเลย
ครับเจอเลย
เออ
อืม
เดี๋ยวเด้อ
เหลืองอลามเลย
บอบัก
ว่ามันสีเหลืองไหมนั่น
เดี๋ยวนะครับเด้อ
ดำปึ๊ดเลย ไม่เอา
นี่ว่ารู้พี่ครับปลาดุกนอนอยู่พี่
ใช่
พี่
อืม โอ้โตใหญ่อยู่
ครับ
โอ้ปลาดุกเลย ตัวงาม
อืม
อืม
นี่ครับตัวนึงพี่
ใช่
เห็นตาหางเลย
ยังล่ะ ปลาดุกคือกันบ่
บัวปลาคอนี่
โอ้ปลาคอ
ปลาคอ
โอ้ปลาคอก็ปลาดุกเดี๋ยวปลาคอกันเนาะ
อ้าว มีของแถม
เออน้ำกันบ่
เอา
ครับอยู่น้ำกัน
จับปลาคอออกมาปลาดุกก็เลียนบ่
งาน งาน
อืม
ไม่รู้
มีบ่
ตรงนี้อีกละ
ใช่ไหม สเปน
คุณเด่นหรอ
ไฟสิตีน
ไปนำมันไปแต่ก่อนยังลงมา
ว้าย
นี่
หยัง
ไปละ
งาใหม่บ่
งูงู
โอ้นี่งู
เอียนครับเอียน
โอ้โห
จอยเอาให้จอย
เฮ้ยมาทางนี้
เบิ่งหมด นี่วะไป
เลย เกิดคือเก่าเบิ่งเม็ดมัน
กระทองกระทอง
หมากหมากมันหลาย
ไม่เห็น
เหี้ยต้องถามใหม่มันดูมันก่อน
มีบ่มีบ่
ไม่เห็นเลยวัน
ตอง
อืมแต่ยัง
แกงเดือนฟ้าเสียง ขึ้นคลองว่าปลาอยู่ในคลอง
นู่นน่ะ
อืมตองครับตัวนี้
ปลา ตอง
มันไม่รู้
ปลาซื้อผมเล่นกี่เห็นบ่
นี่บ่ อืมตองครับ
นั่นเด็ก
โอ้ปลาตอง
ภาษาออก
จอย
น้ำไหลคนเนาะ เศร้าแห้งเลย มันเห็นแล้วลูกท่านอะไรอยู่รอนี่
หมดตัว
หื
อิหยัง
โอ้ลี่ครับลี่
โอ้
เอาบ่เห็นบัง
เอ๊ะเอ๊ะ
อยากใส่ยังไง
โอ้ไม่รู้
อยู่ใต้สูบอ่ะ
อืมอืม
เอาไปยัง
ฮะ
อืม ไปแล้ว
ตัวกิโลอ่ะ
โอ้มันข้าง
หมดตัวดิ
หัวปากกระแยง
บ่กล้า
โอ้
เห็นปะ
ไปแล้วครับ
อืม
เดี๋ยว
นี่ยังวะ เออเร็วเถอะ
นี่ว่ารู้
ไม่ตายสิ
นี่ครับหัวบัว
ไหน
โอ้โมแมนกระเติงมันนะ
โอเค
กระเติงมันแต่กระเติงมันเฮ้ยอันนี้ป่า อืม อืม อยู่ปะ
อยู่แล้วครับอยู่แล้ว
อืม
เฮ้ย
อืม
จำไว้เด้อมันลงมาตัวแล้วลูก เอ้ยปลาดงดิบ
โอ้โหครับปลานี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ห่วย
เมื่อย
ไปละไปละ
เนี่ย
ไปหาเจ้าแล้วพี่
เอ
โอ้้
ย
ย
ผ่านได้จอยด้วย
ไงครับครับโอ
โอ้
้ นี่ปะ นี่ไป ทางปลาบัวกัน จะเอ๋ โอ้พี่ครับพี่พี่
เนี่ยใส่โอ้เลยอยู่นะ
โอ้
อืม
เรียบร้อยตัว
ไป มาสูงเนาะนี่ละช่วงนี้ละให้มันดู โอ้พี่ครับพี่พี่
อืม
ใส่โอ้โหเนี่ย
โอ้
เห็นหัวเห็นหัวโอ้
เฮ้ย
เอ้า
โอ้
ยังอ่ะ
คือคนละตัว
โอ้โอ้ คนละตัวครับเอาตัวนี้ก่อน
เออ
ตัวนี้มาโดดสวน
อยู่ปะ
อัน
นั่น
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
อันนี้บ่
นี่วะ จะเองไหม ไปยังไม่เรื่อย
โอ้ย นี่
มันเป็นเมื่อกี้
เพิ่นไว้
นี่ละเป็นคือคือ
คือยัง ให้ล่ะ
คือคือ
จะเองไหม เอ้ยนอนบัวยักษ์
อืมโอ้
นอก
โอ้
นี่ครับ
บ่มีกันเบิดนาทีนะบ่มีใคร
อืม จะเอ๋
คืออย่างนั้น
มันละบ่
เห็นปะ มันบ่สู้เลย
มีจัดเลย
มีได้บวกน่ะล่ะคือ อ่า
อืม
ไปอันนี้
เบิดครับ
ใส่ลงดู
สิดูสิอืม
ครับ
ปลาอีจนไหลเนาะ
ครับนี่ปลาบัว
อยู่ในป่าบัวอย่างเดียว
เออ ปลาอีจนไหล
ครับ
จ้ะ
ครับขอบคุณที่ดูคลิปเราถ่ายมานะครับผมจาก DUM TV ครับ